ปลาที่มันเปรี้ยว
ครับ อ้าว เดี๋ยวนะครับ เป็นลาบปลาครับ นี่
ไปมาได้มา
ไอ้อ้วนแน่นอนเลย
เดี๋ยวเชฟ
ครับ เดี๋ยวครับ เชฟนะครับ
มาเชฟเนี่ย ใส่เชฟเนี่ย
เชฟ เชฟ
อ้วนเลย พี่ลุง อ่ะ มึงมาจงให้กูใส่ต้มเลย
ต้ม
เออ ลืมว่ะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง เราจะกินนี่นะครับ อ้าว เธอรับประทานมานี่ครับ
บ่ต้อง บ่ต้อง มันสายไปแล้ว
อ๋อ ครับ คน
ครับ ต้มแซ่บๆ ต่อไปให้ลูกปลามา มันจะว่าเอาทาลาบหมูแล้วก็มาลงหมูเบิ่ง ถ้าตัวปลาเราไม่ล่ะ ลงคู่กันนั่นหรอ
นี่ครับ
มันจะไปลงลาบปลามื้อนี่ มันจะไปลงตัวปลามื้อรุ่นเขาก็แม่นแล้ว
แซ่บครับพี่น้อง
โอ้ย
อ่ะ ชิมมาดิ
เอามาใส่ในถุง
ครับ ชิม ชิม
อันนี้แก้วยังแบบแน่ครับ
แก้วอีกคนนึง
แม่นอยู่บ่ พริกป่นนี่สิบ่
เออ แก้วอีกคน
ครับ ยั่วๆ จ้า ยั่วๆ จ้า
คือสีแดงๆ แปลก
ยั่วๆ จ้า ยั่วๆ จ้า ข้าวเหนียวครับพี่น้อง
จ้า ยั่วๆ ขายยังวะ
ขัดช้อนกัน เอา ชิม ชิม เอา เอา
ชิมเอา ชิม ชิมแล้วเปล่าแล้วพี่เอา
หมดสิ
โอ้
แจ๋ว จาน แจ๋ว แจ๋ว โอ้ แต่ว่าจางว่ะจีนุ่ม
แหม
โอเคครับพี่น้องครับ เราจะมากินกันเลยเนาะ โอเคครับ
โอ้ย
ไม่เกิดอะไร
ข้าว
อ่ะ ดับเข้า ดับเข้า
กินนะครับพี่น้อง
เอาดับไฟ
ดับไฟ
ดับไฟ ดับไฟช่วยบริษัท
เอาไปหมดเลย
จะเป็นพักกันยังไงบ้าง โอ้ บางไฟได้หมดเราบ่อนนั่นเลย
ลาบดิบผมก็จะใช้ได้สักคราวนี้
โอ้ย สุดยอดครับ
ไม่กินเขา
มา เอเล็กมา จ้ะ
เหมือนเราเครียดเราไปอีกอาจารย์ได้ครับ
แซ่บครับพี่น้อง นี่
แจก แจกอาวุธ ตั้งอาจารย์หน่อย อย่ามาทัก
เอา
ไป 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 เห็นเราไป
ของแท้ ของแท้
เอาช้อนเสียวะ ช้อนไม่ก็ได้
มาพี่น้องมาเฮ้ย นี่
ไม่ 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 มา
ของแท้แท้วะ
เต้า เต้า
เต้าบ่กินหรอก
ดีเลย
เอา
ใส่เสียวะ
ความเฮี้ยนบุตรเนี่ย
แม่น
ยังล่ะ
บ่ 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 อันนั้นปลาเพิ่นต้น
ปลาเพิ่น ปลา
เพิ่นผู้เพิ่นได้ ลูกหน้าไปยัดได้ งูเอาปลามาให้เหรอ ก้างหางก็มา
อาจารย์